เต็มตัวหรือว่าครึ่งตัว
แล้วแต่เราทำยังไง
ตรงนี้สวยมาก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
บอสเออสวยจริงไหมอามให้หอยเนี่ย
สวยตรงนี้สวย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ใช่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  ให้ให้ให้
ว้า
ตื้อดึงต้องใช้ ไอเสียงหนังจีนกันไหมทือดึง
โอ้ยอยากของน้ำนี่
อีหลี
เอฟซีมาเร็ว บอสพาไปชม อะไรนะบ้านสกายเป็นไก่เร็วเร็วเร็ว
อันนี้ที่ไหนนะ
ใครจะเอาเมนมาค้าระหว่างงามเอาปากกาอะไร
สบายแก้วสบายอยู่ยังก็
เออมา สกายเป็นไก่
จะโรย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 
เวียดนามเวียดนามมันพม่า
อ๋อ ไปไหนนี่ครับ
คือไปข้างบน
ไปข้างบนนะครับตอนนี้เรากำลังไป ไหว้พระนะครับ ก็มีทีมงานเราอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมอยู่ ในตอนจุดนี้ในขณะตอนนี้
ในขณะอะอะไรนะ
ในขณะนี้
ขนาดไหนนะ
ขณะนี้
ตอนไหน
ตอนนี้ณบัดเดี๋ยวนี้
เนี่ย
ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปขอพรนะครับผมเดี๋ยวสิขอพรไปฝากใน เอฟ ซี สุขสุขคนครับใน
เมื่อเรามาถ่ายทำรายการอะไรสักอย่างเนาะ
รายการนี้นะครับ ตอนนี้
กายพาเที่ยวนะครับ
กรุณาถอดเกิบ
รายการใหม่
อุ้ยองค์ท้องเหรอ
องค์ท้อง
เขาเจ้ารักเกิดกันคือจังหวัดไทยบ่
ไม่รู้
วัดไทยนี่เสียเลยดิ สวยมากนะครับ
ขอท่านส่งเงินไทยกับมานะ
คุณโกก็ รูปเลย
แต่ว่า
ในนี้
เห็นรูปเยอะนะเพราะ
ใน
ท่านชายอ๋อ
ในนี้มีกี่ร้อยก็ขอให้ได้กลับมาอีก
ขอให้รูปคนนี้ใช่ไหมได้มา ถือให้หน่อยเร็ว
บอสก็รูปเหมือนกันนะครับ
ลูกเข้ามาตีนะคะ
แล้วก็เอาใส่กระเป๋านะคะ
อุ้ยพันล้านแล้วเหรอเนี่ยตายละ ไม่รู้ เราก็ฝากท่านไปก่อน แต่บ้านเขาใช้กันยี่สิบบาท
เงินมีการมีค่ากัน ไหว้ข้างในไหมครับ
ใช่ไหมเนี่ย
ศาสนาพุทธอยู่อาจจะเป็น
แต่ว่าเขาไม่ได้เอา
ไม่แน่ใจว่าเป็น
เป็นรัฐไหนเป็นสิทธิที่ไหน
ลัทธิไหน
อวยพรให้ เอฟ ซี นะครับพี่น้องอวยพรให้แฟนคลับแฟนเพลงเฮา ใครรับชมไลฟ์สดนี้อยู่นะครับผมก็ขอให้ปังๆขอให้ รวยๆนะครับใครดูตอนนี้กดหัวใจเข้ามานะครับพี่น้องขอผมขอพรเพื่อแล้วพี่น้องให้พี่น้องมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองปังปังปัง ในปีสองพันยี่สิบห้านี้ตกอยู่ในเมื่อจิต
<laughs>
สกายมันน่ารักนะสกายมันรักสัตว์รักนะนะ
ฮะ
เป็นวันนิ่งนั่งถึงมันหนึ่ง
เอาไปคิดสิมันการลงเท้า
เอากระเป๋าที่ใส่หนีซู
อยู่กับแม็กหรือเปล่า
อ๋อแม็กซ์ลัง
แต่เล็กกระโดดงับหน้าผาก
ว่าเขาหลอกจากของเปล่าเนี่ย
วัดจีนรองเท้าไม่หายนะครับวัดไทยรองเท้าหายแล้วนะครับ
เราไม่ได้อยู่จีนเราอยู่เวียดนาม
พี่แม็ก
เอาคู่ไหนกลับดีนะ
<laughs> เหมือนวัดไทยบนวัดไทย
เรามาเลือกกันว่าเราจะเอาคู่ไหนกลับ
อุ้ยพี่ยาวไม่สวยมากเลยอ่ะ
สวยครับสวยครับสวย เรามาเลือกนะครับคุณ
เลือกกันนะคะว่าเราจะเอาคู่ไหนกลับดีนะ
ไปกัน
ยี่ห้ออะไรดี
ไปกันเลย มีกาแฟ
ไปค่ะเดี๋ยวไปคาเฟ่กัน
ข้างหน้าคนตรงนี้คาเฟ่แต่ทำ
ท้องแน่นแน่นท้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไหวแล้ว เพื่อน เพื่อนพอแล้วไม่ไหวแล้ว
แต่วันนี้เราพูดเรา
อาหารเวียดนามเล่นเส้นแล้วนี่กินอะไรไม่รู้
พวกมันชอบไป
ยัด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 อย่างเดียว
ครับไกด์บอกอยู่นะครับว่ามาเวียดนามอย่าอย่าทานของมั่วนะครับ
มุมนี้สวยมากนะครับ เอฟ ซี ใครดูอยู่ขอให้รวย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 ขึ้นไปอีกนะครับใครซื้อบัตรกลุ่มปิด ห้าพัน คนขอให้ปังปังปังทุกคนเลย
ปัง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 
เพราะเมื่อกี้นี่ไหว้ตรงไหนก็อวยพรให้ เอฟ ซี ไหว้ตรงไหนก็ขอพรให้ เอฟ ซี ให้แข็งแรงให้เดินทางปลอดภัยเด้อเพิ่นปุ่มเพิ่นสู้เพิ่นอยู่ตัวเกี่ยวมิวสิกไกเพิ่นปังคือเฮาเฮากับปังคือเพิ่น
วัดหลิน
อุ้ย
ฮะ
แต่มุมนี้สวยจริง
สวยมาก
จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อผมคนเดียวนะจริงไหม
นี่คือ
แล้วกับแต่งเพลงแน่อกหักที่อันยังก่อน
เออที่เวียดนามฮานอย
อกหักที่เวียด
เฮียหน่อย
เออ
เนี่ยอะไรห้อยอัน
สาวหอยอันมันที่ทำไมคำไกลเนี่ยบอกไปตลาด
สาวฮอยอัน
ไปนี่สองวันใช้ไปให้เป็นประโยชน์เลย
อายมาเที่ยวเวียดนาม
เอามาขึ้นเสียงหน้าบ้านเขาเถอะไปไหนเขาไป
ตอนนี้มาเวียดนามแล้วรู้สึกว่า
ไอมาเที่ยวเวียดนามไอได้มาพอสาวอัน
มากินข้าวเป็นมื้อเดียวนะ
เริ่มแล้วใช่ไหม
เริ่มแล้ว
เอาเดี๋ยวเขาขึ้นไปครบ
โอ้ย อะไรไม่รู้ทั้งแตงทั้งอะไรยัดกินกับซอสอะไรอันนั้นนี่
พักใครด้วย
เราเจอพระไม่ได้นะครับเราต้องเข้า
แต่ตอนนี้ไม่ไหว
โอ้นี่มีพระไทยด้วย
ตอนนี้มีห้องน้ำไหมครับ
มรกตดิ
ยังไงบ้าง
แค่นี้อย่าง
ของน้ำมาในวัตมูกกับรถมาแล้วตอนนี้
เขารีบ
โมงห้าสิบแปดแล้ว
ถอดรองเท้าปะ
คู่นี้นะครับจองแล้ว
อยู่ในยูเอสดูเสียที่กูหายเลย
มีพระไทยด้วยนะครับ พระ พระแก้ว
นี่เดี๋ยวเขาบอกเขาเขาบอกอะไร
พระแก้วมรกตจำลองนะครับ
ขอ เอฟ ซี จะพี่น้องเด้อ เอฟ ซี หลายน้องกันเด้อ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคเฮาขอให้โศกหมานเงินทองพี่น้องไว้เงินไหลก่อทองไหลมาเต็มกับปปัญญาเกี่ยวที่การใส่เด้อ
โอเคไปกับบอส
กลางไปกลางไป เขาตามมาบอก ซีซีหรอบอกใช่หรอ
ยกพื้นของบ้านหลังนั้นสูงกว่าระดับน้ำทะเลปัจจุบันแปดเมตรหมายหมายความว่า ใช่ถ้าน้ำแข็งของโลกใบนี้ละลายจะไม่มีวันท่วมบ้านหลังนั้นได้ นะครับท่านก็เลย
ไปกันเลย ท้องแข็งแล้วตอนนี้
เปิดสี่สิบนาทีตอนแรกว่าหลายกับว่าหลายเนาะ
เพราะอะไรพี่จะบอกให้ไปไหนอยู่
เออพอเดินไปเดินมาก็เพลินดิ เที่ยวแบบนั้นหิ้วคน
ครับ ไกล
ผ่าก่อน
ไปเข้า มองเงี้ยวมองได้แล้ว
ไปไปไปฉี่ตรงคาเฟ่ไหม
แล้วก็ลงไปคาเฟ่แล้วนี่
เห็นพี่ไกด์เขาบอกว่าให้ไปลงคาเฟ่
ก็นี่แหละก็ต้องลงนั่งรถลงไปอ่ะ
มันสะอาด สะอาดกว่า
ห้องแข็งหรือเปล่า
ฟังเสียง
ตุ๊บตุ๊บ